สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์ที่ สาม อาหารไทยวันนี้ พามาที่ร้านกินลมชมสะพานแห่งนี้ครับ สมกับชื่อร้านจริง ๆ ครับ เพราะที่นี่เป็นร้านอาหารสไตล์ open air ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ว่าจะนั่งมุมไหนก็สามารถชมความงามของสะพานพระราม แปด ได้หมดเลยครับ ส่วนอาหารของที่นี่เอาใจคนรักอาหารไทยที่ชื่นชอบรสชาติจัดจ้านถึงใจอีกแล้ว รับรองความสดใหม่ของวัตถุดิบแบบวันต่อวัน ทั้งกุ้งมังกรผัดพริกไทยดำ กุ้งแม่น้ำเผา ต้มยำเอ็นหมูตุ๋นอื้อหือแค่เห็นก็เกินห้ามใจแล้วครับ แต่ยังครับ เพราะกินลมชมสะพานมีเมนูเด็ดรสเลิศอีกมาก ส่วนจะเป็นเมนูใดที่ทางร้านจะนำเสนอเพื่อตอกย้ำความอร่อยเลิศ ตามกูรูอาหารคุณหรีด รพีพันธ์ไปพิสูจน์กันเลยครับ
เช้ามาด้วยบรรยากาศนะคะต้องบอกเลยว่าสมกับชื่อเลย กินลมชมสะพานขณะนี้ค่ะรีดยืนอยู่กับ Vice President Entertainment ของกลุ่มบัดดี้นะคะคุณสัญชัยรัตนเย็นใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่นี่อะไรเด็ดว่าเลย
อ่าที่นี่นะครับก็ขอแนะนำมีกุ้งแม่น้ำแล้วก็
กุ้งแม่น้ำ
และกุ้งมังกรแล้วก็ปลากระพงย่างเกลือ
กุ้งมังกร ปลากระพงย่างเกลือที่นี่แตกต่างไปจากที่อื่นอย่างไรพิเศษยังไง
อืม อ่า ที่นี่เราจะคัดไซส์เป็นพิเศษนะครับ
โอเคเพื่อให้ได้เนื้อ นะคะพอดีพอดีแล้วส่วนใหญ่แล้วทุกคนมาจานแรกต้องสั่งคือ
ใช่ ครับเมี่ยงกุ้งฝอยครับ
อ่ะพิเศษยังไงคะ
อ่าเมี่ยงกุ้งฝอยของเราคือจะหาทานยาก
อืม
ตัวตัวกุ้งนะครับแล้วก็ตัวน้ำซอสของเราจะมีสูตรพิเศษนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ในการที่เราเอามะพร้าวมาคั่วแล้วก็ทำเป็นน้ำสต๊อกเพื่อราดกินซึ่งมันหาทานยากมาก
อืมอืม อ๋อ กุ้งนี้
กุ้งแม่น้ำเราจะเน้นตัวแล้วก็มีมันที่หัวมากเออ
อืมโอเคจะสังเกตว่าทุกตัว
ครับผม
ถ้าย่างมากไปแข็งไม่อร่อยต้องพอดีพอดีแบบนี้เลยผ่านไปแล้วกุ้งแม่น้ำกุ้งมังกรล่ะคะ
ครับผมกุ้งมังกรเราก็จะเป็นสูตรซอสพิเศษเป็นซอสพริกไทยดำนะครับ
โอเคต่อมานี่ปลากระพงเผา
ปลาวิธีย่างและการใช้สมุนไพรในการที่ไม่ให้ตัวปลาคาวเนื้อปลาจะมีกลิ่นสมุนไพรและ
ค่ะ อ๋อ เนื้อปลามีกลิ่นสมุนไพรสูตรพิเศษของร้านกินลมชมสะพานเลยดังนั้นนะคะทุกๆเมนูของกินลมชมสะพานไม่ใช่อร่อยธรรมดาเลยค่ะอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านกินลมชมสะพาน ตั้งอยู่ที่ถนนสามเสนซอยสามเสนสามริมแม่น้ำเจ้าพระยา ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลย